และวันเสาร์นี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยของเรานะคะ พูดคุยกับศิลปินที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนๆ มายาวนานจริงๆ ถ้าใช้นิ้วนับเนี่ยนะคะ ว่ากี่ปีนิ้วไม่พอค่ะ <laughs> ต้องขอยืมนิ้วศิลปินมานับด้วยนะคะ ชัดชาโชว์และลูกทุ่ง Podcast ค่ะ ต้อนรับพี่ปีเตอร์ โฟดิฟาย สวัสดีค่ะพี่ปีเตอร์
สวัสดีครับผม
ค่ะ ขอยืมนิ้วมานับหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
ว่าเป็นศิลปินขวัญใจแฟนๆ มากี่ปีแล้ว
โอ้ยไม่อยากให้นับเลยนะ
เออ นะคะนานจริงๆ
ถ้านับแล้วมันจะเยอะ ถ้านับแล้วมันจะเยอะอืม
ค่ะ อ๋อตั้งแต่โฟดิฟาย นี่ตอนนั้นปีไหนคะพี่ที่เพลงนี้ฮอตฮิต
ปีอ่าปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับผม
สองห้าสี่เจ็ด นะคะ ตอนนั้นออยยังอยู่ประถมอยู่เลยอะ
ครับผม ใช่อ่ะสิน้องออยยังสาวเป็นสาววัยรุ่นอยู่เลย
เนาะ <laughs>
ตอนนี้ก็ยังเป็นสาวอยู่นะ
เออ นะคะ เป็น เป็นสาวอยู่
อือฮึ
เออ นะคะ สองห้าสี่เจ็ด กับ โฟดิฟาย แล้วหลังจากนั้นนะคะเพลงของพี่ปีเตอร์เนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าออกมาในแนวสนุกสนุกนี่ดังทุกเพลงจริงๆเนาะมีเคล็ดลับอะไรในความดังตลอดไหมคะพี่
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ว่า เอ๊ะ เราทำเพลงทำไมมันแบบประสบความสำเร็จทุกเพลงเลย เคล็ดลับคืออะไร
เคล็ดเคล็ดลับมันไม่มีนะ มันเอาความรู้สึกใส่เข้าไป เพราะว่า
อ๋อ
มันเป็นงานที่เราเรารักอยู่แล้ว มันเป็นงานที่เรารัก
ค่ะ
แล้วทีนี้เราคิดว่า อ่าเราเราทำยังไงคุณภาพหรือทำยังไงแฟนเพลงเราถึงจะอยู่กับเราไปนานๆซึ่งมันเป็นอะไรที่ถามว่าจะยากจะง่ายเนี่ยมันมันสรุปไม่ได้หรอก
อืม ค่ะ
คิดซะว่าเราเราทำการบ้านให้ดี แสดงให้ดีร้องให้ดีเล่นให้ดี
ค่ะ
เท่านั้นแหละแฟนเพลงหาสิ่งดีๆให้กับแฟนคลับเราแฟนเพลงเราอ่ะผมว่าสิ่งนั้นมันจะอยู่กับเราไปได้นานครับผม
อืม นะคะ พูดได้หล่อมากๆเลยค่ะพี่ปีเตอร์ นะคะ พี่ปีเตอร์คะ
ครับ
สวัสดีแฟนๆชาว เก้าสิบ หน่อยค่ะ <laughs> ยังไม่ได้สวัสดีทักทาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆชาวเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยทุกคนทุกท่านนะครับ
อื
ปีปีใหม่ก็คงจะถ้าจะอวยพรมันก็คงไม่ไม่สายนะ
ม ค่ะ
ปีใหม่ยันตรุษจีนเลยขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะแล้วก็ทำอะไรก็ให้เฮงๆนะเฮงนี่ก็เป็นแบบตรุษจีนปีใหม่ขอให้ประสบความสำเร็จนะแบบไทยๆเรา
ค่ะ
นะครับทั้งปีใหม่ทั้งตรุษจีนนะรวมกันไปเลย
อา นะคะ โดยเฉพาะซิงเกิลล่าสุดของพี่ปีเตอร์เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เหมาะกับปี สองห้าหกหก มากๆนะ เพราะว่าเราเจอกับโควิด สิบเก้า บางคนซวนเซ บางคนล้มลง ปีนี้ต้องเป็นเศรษฐีแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับผมอยากให้ทุกคนเป็นเศรษฐีครับจริงๆไปไหนก็เจอแต่เศรษฐีไปไหนก็เจอแต่คนร่ำรวยนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
คนที่จนอยู่ก็ขอให้รวยคนที่รวยไปก็ก็ขอแบ่งมาคนจนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ <laughs> ให้รวยยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะคะ
เออใช่
ซิงเกิลล่าสุดของพี่ปีเตอร์คือใครอยากเป็นเศรษฐีชื่อเพลงนี้เลยนะคะ
ชื่อเพลงนี้เลยครับชื่อเพลงนี้เลยใครอยากเป็นเศรษฐีเลย
อ๋อนะคะ ค่ะเรื่องราวของเพลงเนี่ยพี่ปีเตอร์เลือกเล่าใน
ครับ
ใน ในส่วนไหน แล้วก็พี่ปีเตอร์แต่งเองด้วยใช่ไหมคะเพลงนี้
ครับครับ
ค่ะ
เรื่องถ้าเป็นเขาเรียกว่าคอนเซปต์หรือว่าเรื่องเล่าในเพลงก็คือว่าเราเราก็ถอดถอด reference เพลงตัวอย่างเพลงมามาจากอ่าเพลงขอให้เจ้าภาพจงเจริญแบบเนี้ย
อ๋อค่ะ
ที่เขาร้องมาขอให้เจ้าภาพจงเจริญคิดเงินไม่ได้ทองคือเราอวยอวยพรคือเราอวยพรแต่เราก็เราก็อยากจะอวยพรอ่าให้กับทุกคนใครอยากเป็นเศรษฐีก็ให้พูดตะโกนรับเรามาดังๆว่าฉันน่ะสิฉันน่ะสิอะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ใครอยากเป็นเศรษฐีก็คงไม่ยากแค่ตอบรับปีเตอร์มาให้พูดกับปีเตอร์ว่าฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
อ้อ
อ่าเท่านั้นอ่าประมาณอย่างนั้นนะครับผม
ค่ะ อ๋อ นะคะ แล้วเพลงนี้เนี่ยพอพี่ปีเตอร์ปล่อยออกมานี่ไปชงไปโชว์ โอ้โฮ คนกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ แฟน ๆ หน้าเวที
ผมแต่งเพลงทุกเพลงผมคิดว่าในเนื้อเพลงผมมันมีกระแสเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือคำคำนี้ตั้งแต่เพลงนี้ยังไม่มีเป็นเพลงเนี่ยตลกเขาเอามาเล่นหรือเดินไปไหนไม่ว่าจะเป็นน้องออยหรือว่าใครต่อใครที่อยู่ในออฟฟิศหรือว่าตรงไหนก็ช่าง
ค่ะ
เราลองเดินไปนะเราลองเดินไปแล้วเราพูดคำว่าใครอยากเป็นเศรษฐีความรู้สึกของคนที่จะต้องตอบรับเราคือชนะสิชนะสิก็คือบางคนเขาอยากจะออกเป็นเสียงบ้างหรือบางทีเขาก็รับในใจบางคนที่กล้าหน่อยเขาก็เขาก็พูดออกมาเลยชนะสิชนะสิคือเพลงเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ผูกมิตรไมตรีได้
<chuckles> อา ค่ะ อ้อ โอ้โฮ น่ารักจัง
จริงๆมันเป็นเพลงผูกมิตรไมตรีเรายังไม่ต้องรู้จักใครหรอกเราเดินไปด้านหลังเขาลองแกล้งพูดหรือน้องออยไปสัมมนาหรือว่าอะไรที่ไหนลองลองพูดใส่ไมค์
ค่ะ ค่ะ
ใครอยากใครอยากเป็นเศรษฐีเขาจะต้องตอบมาเลยท่านนั้นท่านนั้น
อืม ค่ะ
ครับผม
นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการตอบรับแบบอัตโนมัติเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ถูกต้องออโต้เลย
เออ นะคะ แล้วเพลงนี้เนี่ยบอกเลยนะ
<laughs>
แฟน ๆ ว่าจะต้องไปกระหึ่มที่เวทีฟรีคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์ของเราในเดือนมีนาคมวันเสาร์ที่ สี่ ตอนบ่ายเรานัดกันแล้วนะพี่ปีเตอร์
จัดไว้แล้วแล้วก็
เนาะ
เตรียมท่าตรงท่าเต้นไว้ให้เรียบร้อย
อา
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นแฟน ๆ เนี่ยใครที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี ของพี่ปีเตอร์ ได้ฟังแบบเพลงฮิต ๆ แล้วก็ได้ฟังเพลงใหม่เพลงนี้ แล้วก็ไปตอบรับการเป็นเศรษฐีกับพี่ปีเตอร์ด้วย
ครับ
เนาะ
มาเลยยินดีเลย
เออ นะคะ ไม่ได้เจอกัน โอ้โฮ สองสาม ปีแล้วนะคะพี่ ด้วยโควิดก็คิดถึงแฟน ๆ เนาะ
ใช่คิดถึงจริงๆนะไม่ได้เสแสร้งแกล้งพูดไม่ได้เสแสร้งนะผมเป็นคนตรงๆคิดถึงแฟนเพลงเพราะว่าเราเคยร้องเพลงเดือนเดือนหนึ่งอ่ะสิบยี่สิบคอนเสิร์ต
ค่ะ <chuckles> เออ ค่ะ ค่ะ
สิบห้ายี่สิบคอนเสิร์ตถึงสามสิบคอนเสิร์ต
ค่ะ
แต่พอโควิดมาแล้วมามันมันไม่ได้ร้องแล้วก็ช่วงที่หลังโควิดมาก็ร้องเดือนหนึ่งก็อาจแค่เจ็ดแปดงานมันก็เลยรู้สึกคิดถึงอ่ะคิดถึงมากครับ
ค่ะ อ๋อ นะคะแบบของที่มีในตัวก็อยากจะปล่อยออกมา เพราะว่าเราก็แบบ
ถูกต้อง
เนาะ ทำงานมาตลอดทั้งชีวิตบนเวที อะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ครับใช่เลยใช่
ค่ะ แล้วตอนนี้พี่ปีเตอร์ของเรานี่ฟอร์มทีมในการรับงานยังมีแบบรำวง รำวง หรือว่ายังไงกันบ้างอะคะพี่ตอนนี้
ตอนนี้ผมรับงานอยู่สองคอนเซปต์เพราะว่าคอนเซปต์หนึ่งก็เป็นตัวของปีเตอร์เองก็คือเป็นคอนเซปต์นี่แหละเป็นคอนเซปต์ปีเตอร์
ค่ะ
and the and the gang ก็คือมีวง backup เป็นแบบรูปแบบของปีเตอร์คือสตริง
ค่ะ
ปีเตอร์ในรูปแบบของลูกทุ่งสตริงนะฮะเป็นลูกทุ่งสตริงแล้วก็เลยแบบมีมีมี
อ๋อ ค่ะ
backup ของเราห้าชิ้นและรับรับอีกคอนเซปต์หนึ่งนั่นก็คือเป็นแบบรำวงย้อนยุคเราก็รับครับผม
อ๋อรำวงย้อนยุคนะคะอืม
ครับครับแบบอะไรชื่อชื่อว่าปีเตอร์ซูเปอร์รำวง
ค่ะ นะคะ ปีเตอร์ซุปเปอร์รำวงนะคะ
ปีเตอร์ซูเปอร์รำวง
ใครที่แบบอยากจะได้ทั้ง
อ่ะ
ทั้งทีมก็คือแจ้งพี่ปีเตอร์ได้เลย ก็คือยก
ได้เลยครับ
ยกไปเลยทั้งทีม
อ่าอ่าคอนเซปต์แรกคือคอนเซปต์แรกคือเป็นเป็นคอนเสิร์ตของปีเตอร์อ่า the Gang เนี่ยก็คือปีเตอร์ โฟดิฟายเนี่ยจะมีนักดนตรีเล่นห้าชิ้น
ค่ะ
ก็เล่นเพลงของปีเตอร์ส่วนใหญ่แล้วก็เล่นเพลงวาไรตี้ทั่วไปให้ครบสองชั่วโมงส่วนรำวงย้อนยุคนี่ก็จะมีอ่าปีเตอร์จะมีให้ทั้งเวทีแสงสีเสียงเครื่องปั่นไฟฟอร์รำวง
ค่ะ อ๋อ อืม โอ้โฮ
นางรำของเราทั้งหมดสิบหกคนเป็นสองชุดแล้วก็มีนักนักดนตรีทั้งหมดแปดชิ้น
อา ค่ะ
นะครับนี่แหละครับยกแบบทีมใหญ่ไปเลยแบบนี้ครับผม
อ๋อ นะคะ
ครับผม
เมื่อไหร่ที่ อ่า นางรำของพี่ปีเตอร์นะคะ มีเหตุไปไม่ได้ กรุณาโทรมาหาดีเจออยด้วย พร้อมจะไปเป็นนางรำนะคะ <laughs>
<laughs> เออได้เลยได้เลย
เนาะ นึกถึงบรรยากาศแบบต่างจังหวัดเนาะพี่ปีเตอร์
ยืน ยืน
เวลาที่เขาจัดงานเขาก็ต้องอยากได้แบบเนี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ครับน้องออยต้องยืนให้ได้นะเขารำกันสี่ชั่วโมงเลยนะ
เออ โอ้สบาย เออ สบาย
<laughs>
น่าจะส
เขารำ
ชั่วโมงเดียวน่าจะได้นั่งแล้วล่ะค่ะ <laughs> ก็คือแบบโทรมาจ้างงานพี่ปีเตอร์ได้เลย
<laughs>
เบิง โบ เบอร์นี่ก็คือที่ ที่หน้า Facebook อะไรก็มีใช่ไหมคะ ถ้าแฟนๆแบบ
มีครับมีหน้า Facebook เลย
อา
มีเลย
นะคะ ก็เต็มที่
หรือถ้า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 เวลานี้ถ้าจดไว้ได้เนี่ยปีเตอร์จะมีส่วนส่วนลดให้ได้เลยครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ศูนย์ศูนย์หกสี่เจ็ดหกห้าสองสองสี่ห้าครับผม
ค่ะ สองสองสี่ห้า นะคะ เบอร์นี้ก็โทรไปจ้างงานพี่ปีเตอร์ได้เลยนะคะ ใครอยากได้ความสุขสนุกสนานแบบ non-stop นะคะ แล้วก็ไม่ผิดหวัง คือเต็มที่กับทุกงานจริงๆ ก็ต้องพี่ปีเตอร์ โฟร์ตี้ไฟว์ ของเรานี่แหละเนาะ
ยินดีครับยินดีเลย
ค่ะการันตีด้วยคุณภาพที่อยู่ในวงการมายาวนานจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นศิลปินที่เป็นแบบอย่างให้กับน้องๆรุ่นหลังด้วย
ครับ
คติประจำใจในการที่ทำงานอยู่ในวงการลูกทุ่งของพี่ปีเตอร์นี่คืออะไรอะคะพี่
ครับ คติประจำใจของผมก็คือขยันอดทนขยันอดทนแล้วก็สำนึกถึงผู้มีพระคุณอันนี้เราอยู่ได้
อ๋อ ค่ะ
จริงๆคนเราต้องมีความขยันและมีความอดทนสู้กับงานแล้วก็ไม่ลืมพระคุณผู้ที่มีพระคุณกับเรา
ค่ะ อื
นี่นี่เรื่องจริง
ม ค่ะ
ใครชักนำเรามาอยู่วงการเนี่ยเราจะลืมเขาไม่ได้
ค่ะ
ซึ่งผมก็จะไม่เคยลืมท่านเลยคืออาจารย์จรัญสาลีวงศ์แต่ท่านได้เสียชีวิตไปแล้วก็ยังนึกถึงอยู่ตลอดครับผม
ค่ะค่ะ อ๋อ ท่านเมตตามากๆเลยนะคะ สำหรับอาจารย์จรัญนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เนาะโอเคนะคะ ขอบคุณพี่ปีเตอร์มากๆวันนี้ที่มาคุยกันที่แชทชาร์ตโชว์ของเรา แล้วก็แฟนๆที่พลาดช่วงนี้ไปเดี๋ยวไปฟังย้อนหลังกันได้ในลูกทุ่ง Podcast ด้วย ก็จะมีเก็บไว้ให้ได้ฟังเสียงพี่ปีเตอร์นะคะ นอกจากนั้นติดตามพี่ปีเตอร์ โฟร์ตี้ไฟว์ นี่ช่องทางไหนบ้างคะเนี่ยตอนนี้
ได้ทั้งสามช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า
ค่ะ
YouTube นะครับ YouTube ก็พิมพ์ ปีเตอร์ โฟดิฟาย เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ Facebook ก็พิมพ์ ปีเตอร์ โฟดิฟาย เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ช่องของ TikTok ก็มีครับ
ค่ะ TikTok
เหมือนกันหมดเลย
อา
ปีเตอร์ภาษาอังกฤษครับผม
ค่ะ นะคะ ก็แวะเข้าไปกดติดตาม
ครับ
มีเหตุอะไรก็อัปเดตกันกับพี่ปีเตอร์ เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ก่อนจะลากันไปค่ะ พี่ปีเตอร์อยากจะให้ร้องสดเพลงใครอยากเป็นเศรษฐีให้ฟังสักท่อนหนึ่งนะคะ แบบเอาให้ฟังปุ๊บเป็นเศรษฐีปั๊บเลยนะคะพี่
อ่า
จัดไปค่ะ
ตื่นเช้าตื่นเช้าก็ล้างหน้าแปรงฟันหวีผมตั้งฉันก็อย่าให้มันเสียทรงแต่งตัวให้มันโดนสุดๆใครเห็นแล้วก็สะดุดอ้าวงงอ้าวงง
<chuckles> เออ
ใครใครก็อยากมั่งอยากมีอยากได้อยากดีก็เอาซี่ตั้งวงแต่ถามหน่อยถามหน่อยได้ไหมแต่ถามหน่อยถามหน่อยได้ไหมอยากจะเป็นอะไรก็บอกเขาไปตรงๆ
จ้า เออ
ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ
อ้อยน่ะสิ อ้อยน่ะสิ
ใครอยากมีเงินทอง
อ้อยน่ะสิ อ้อยน่ะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าของ
แน่นอนอยู่แล้ว ร้านทองร้านใหญ่ <laughs> สนุกมาก
ร้านทองร้านใหญ่ ใครอยากเป็นคนรวย
เออ ใครอยากรวยใหญ
ใครอยากจะ
่
ใครอยากจะรวยใหญ่
อืม
ก็พูดตามกันไปชนะสิชนะสินี่
ค่ะนี่นะคะเดี๋ยว
ครับผม
ซ้อมไว้ขอฟังที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยตลอดได้เลยนะคะ แล้วซ้อมไว้ไปสนุกกันที่ฟรีคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์วันเสาร์ที่ สี่ มีนาคมนี้ ใครไปได้เป็นเศรษฐีกับพี่ปีเตอร์ โฟร์ตี้ไฟว์ แน่นอนนะ
แน่นอนครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่ปีเตอร์ค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องออยสวัสดีลูกทุ่งรักไทยครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะขอบ